รวมตัวศิลปินดาราได้อย่างคึกคักจริงๆเลยค่ะกับงานสยามดาราสตาร์อวอร์ด 2012 ที่ปีนี้มีรางวัลเพียบเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนในวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
จากเสื้อผู้กำกับปีหน้าเราสัญญาว่าเราจะจัดริมทะเลนะครับ
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปพบกับผลรางวัลต่างๆในสาขานักแสดง ละครและภาพยนตร์ที่ชาวสยามบันเทิงเขาโหวตให้คนบันเทิงที่รักกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นกันที่รางวัลสยามดาราป๊อปปูล่าฝ่ายชายที่ตกเป็นของขวัญใจตลอดกาลอย่างพี่เบิร์ด ธงไชยแม็กอินไตที่มางานเดียวกวาดไปถึง2รางวัลด้วยกัน ส่วนรางวัลสยามดาราป๊อปปูล่าฝ่ายหญิงก็ตกเป็นของซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อ มาดูรางวัลด้านภาพยนตร์กันบ้างดีกว่าค่ะ กับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม สาขาภาพยนตร์ที่ตกเป็นของพีทพัชระจากภาพยนตร์เรื่องวัยรุ่นพันล้าน และรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมสาขาภาพยนตร์ได้แก่อั้มพัชราภาชัยเชื้อ
จะค้อนคุณที่หน้าตลอดเลยฮะ
จากภาพยนตร์ 30 กำลังแจ๋ว
คุณสองคนมีเรื่องอะไรทะเลาะ
ส่วนรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่ภาพยนตร์เรื่องวัยรุ่นพันล้านจาก GTH และรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมสาขาภาพยนตร์ตกเป็นของมะเดี่ยวชูเกียรติจากภาพยนตร์เรื่องโฮม
ก็ดีใจค่ะเพราะว่ารางวัลแรกเป็นจากภาพยนตร์ 30 กำลังแจ๋วนะคะ ก็เป็นภาพยนตร์ที่เราชอบชื่นชอบมากๆ แล้วก็ กระแสตอบรับดีมากกับเรื่องนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคน ขอบคุณกรรมการทุกคนเลย แล้วก็ ทุกคนที่โหวตให้อั้มได้รับรางวัลนี้ด้วยค่ะ
ช่วยถือไหมครับ
รางวัลฝั่งภาพยนตร์ไปแล้วไปต่อกันที่ฝั่งละครกันบ้างดีกว่าค่ะที่ปีนี้น้องใหม่อย่างเชเบลจากละครดอกโศกช่อง
ไม่เป็นไรครับ กล่าวอะไรกับพวกเราหน่อยนะครับ
5 ได้รับรางวัลนักแสดงดาวรุ่งฝ่ายหญิงไปครอง ส่วนรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่ณเดชน์คูกิมิยะจากละครเรื่องเกมร้ายเกมรัก และรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมสาขาโทรทัศน์ได้แก่นุ่นศิรพันธ์จากละครเรื่องบ่วงและอีกหนึ่งนักแสดงจากละครเรื่องบ่วงชมัยพรจตุรพุทธก็สามารถคว้ารางวัลนักแสดงสมทบยอดเยี่ยมสาขาโทรทัศน์ไปครองค่ะปิดท้ายด้วยรางวัลแบบรายบุคคลที่มีการเลือกเฟ้นอย่างดีแล้วว่าใครเหมาะกับตำแหน่งไหนมากที่สุดเช่นรางวัลจอมขโมยซีนได้แก่โจ๊กโซคูจากภาพยนตร์เรื่อง ATM เออรักเออเรอร์ส่วนรางวัลรายได้ใจสาขาละครโทรทัศน์เมเฟื่องอารมณ์ก็คว้าไปค่ะและรางวัลหนุ่มเจ้าเสน่ห์ตกเป็นของบอยปกรณ์ปิดท้ายด้วยรางวัลขวัญใจสยามดาราตกเป็นของสาวญาญ่า อุรัสยาค่ะ
วันนี้นะคะหนูได้รางวัล อะไรนะคะ ได้รางวัลขวัญใจสยามดาราค่ะนี่
อ๋อ
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆที่สยามดารามากๆค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้หนูตลอดไปนะคะ
รางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยมครับ ครับผมครับจากเรื่องเกมร้ายเกมรักครับผมละครเรื่องเกมร้ายเกมรักก็เล่นคู่กับน้องด้วย ก็จริงๆรางวัลนี้ก็เป็นรางวัลอย่างที่บอกครับเป็นรางวัลที่แบบว่ามอบให้กับ กองละครธรณีเกมร้ายเกมรักแล้วกันครับผมเพราะว่าก็เป็นรางวัลที่เหมือนกับว่า ทีมงานทุกคนตั้งใจทำงานก็อยากจะมอบรางวัลนี้ให้กับทีมงานทุกคนครับผม
เป็นยังไงบ้างล่ะคะกับผลรางวัลจากเวทีสยามดารา Star Award 2012 ที่แมงโก้ทีวีเก็บมาฝากกัน ปีหน้าศิลปินดาราแต่ละคนคนไหนจะกลับมายึดครองพื้นที่ในการเป็นเจ้าของรางวัลในสาขาต่างๆได้เหมือนเดิมอยู่หรือไม่ อย่าลืมติดตามกันค่ะ